ครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ส.แสงมงคลอยุธยานะครับ แล้วก็มิสเตอร์วอลเปเปอร์นะครับ คุณมานพนะครับ วันนี้มานั่งด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามนะครับลูกค้าที่ได้ถามไว้ว่า น้ำมันเครื่อง CNG กับน้ำมันเครื่อง ดีเซลทั่วไปใช้กันได้ไหมนะครับ ใช้กันไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ นี่คือน้ำมันเครื่อง CNG นะครับ มันจะเหมือนกันได้นะฮะ เพราะมันเป็นเบอร์เดียวกัน 15 W40 นะคุณมนพเห็นไหมฮะ
ครับ
นะครับแต่เกรดมาตรฐานยังไม่เหมือนกัน นะ อันนี้จะลงที่ Cummins แล้วก็ CES 20085 นะครับ พูดง่ายๆเครื่องยนต์ CNG นี่ความร้อนจะสูง
ครับ
ความร้อนในห้องเผาไหม้ประมาณเท่าไหร่ครับคุณมนพประมาณ 600
ครับ
นะ ความร้อนในห้องเผาไหม้ของ CNG เนี่ยประมาณ 600 องศานะครับ ซึ่งสูงมาก เทียบกับน้ำมันเครื่องดีเซลทั่วไปนะครับ ความร้อนในห้องเผาไหม้จะอยู่แค่ประมาณ 300 นะครับ อันนี้เป็นการประมาณนะฮะ ฉะนั้นความร้อนของเครื่องยนต์แก๊ส CNG กับเครื่องยนต์ดีเซลปกติจะไม่เท่ากัน ฉะนั้นน้ำมันเครื่องเนี่ย ทางบริษัทตรีเพชร ก็เลยแนะนำว่าห้ามใช้น้ำมันเครื่องปนกันนะครับ นี่ฮะดูนะฮะนี่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ การสั่งซื้อก็จะมีโค้ดด้วยนะฮะนี่ นะครับ เป็นการป้องกันเครื่องยนต์ลูกค้าชำรุดนะครับ ฉะนั้นถามว่า ถ้าเอาน้ำมันเครื่องดีเซลไปเติม CNG ได้ไหมในเบื้องต้นได้เนาะคุณมนพแต่พอสักพักหนึ่งก็จะเกิดความร้อนสูงและเครื่องยนต์อาจจะชำรุดเสียหายได้นะครับ และที่สำคัญนะครับน้ำมันเครื่องดีเซลเราเนี่ยจะประกอบด้วย2เบอร์นะฮะ จะมีเบอร์ 10 30 15 40 อันนี้ใช้ในดีเซลปกติ
ใช่ครับ
นะอันนี้ดีเซลปกตินะ แต่ถ้าเครื่องยนต์ของท่านมีการใช้แก๊ส CNG
ครับ
ไม่ว่าจะดัดแปลง หรือรถโรงงาน เราควรใช้น้ำมันเครื่อง CNG
ครับ
นะครับ ซึ่งในท้องตลาดเขาก็จะระบุอยู่แล้วว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้ใช้ได้ไหมหรือใช้ไม่ได้ให้ทุกท่านอ่านก่อนซื้อนะครับเดี๋ยวจะไปโดนหลอกเข้า แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ของแท้ แน่นอนนะครับติดต่อมาที่เฮียฮงได้เลยนี่ซื้อเป็นถังไปเลย ราคาไม่แพงครับทักมาในเพจได้เลยราคาพิเศษนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูสีกันนะครับ นี่ว่าจะเป็นอย่างไรโอเคคุณมนพอันนี้ CNG นะครับนี่ครับ
ครับ
คุณมนพเทครับ สักครึ่งหนึ่งครับคุณมนพครึ่งหนึ่งเลยก็ได้ครับคุณมนพ เราจะให้ดูสีกันนะครับอันนี้ CNG นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 15 40 นะครับเหมือนกันแต่เป็นดีเซลนะครับ นี่นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ยอดนิยมนะ10 30 นะครับตัวนี้10 30 นะครับ นะครับ เห็นไหมฮะว่าทางผู้ผลิตเขาก็จะให้สีไม่เหมือนกันไว้ นะครับถ้ามันเหมือนกันนะคุณมนพสีมันจะเหมือนกัน
ครับ
นะเห็นไหมฮะ CNG ก็จะออกเป็นอีกสีหนึ่งคล้ายๆน้ำมันเครื่องเบนซินนะครับส่วนดีเซลเราก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับจะเข้มนิดนึงเพราะมี additive เยอะนะฮะ อันนี้จะเป็นเบอร์10 30นะครับอันนี้จะเป็นเบอร์15 40ส่วนตัวนี้จะเป็น CNG นะครับ ฉะนั้นผู้ผลิตเขาบอกไว้แล้วครับว่าถ้ารถของท่านเป็นเครื่องยนต์ก๊าซ CNG หรือมีการดัดแปลงเป็น CNG ต้องใช้น้ำมันเครื่อง ของ CNG เท่านั้นเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ท่านนะครับแต่ถ้าเติมผิดไปครั้งสองครั้งเป็นไรไหมคุณมนพ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
คลายออกเปลี่ยน
ถ่ายออกเปลี่ยนใหม่นะครับแต่อย่าลืมว่าอุณหภูมิในห้องเผาไหม้ สูงมาก เราสังเกตไหมว่าเราอยู่ใกล้ๆรถ CNG เนี่ยมันจะร้อน เพราะมันเป็นแก๊สไงเครื่องยนต์มันจะร้อนนะครับ กับการถ้าเป็นดีเซลเนี่ยความร้อนในเครื่องยนต์เขาจะต่ำกว่านะครับฉะนั้นการเลือกใช้น้ำมันเครื่องเนี่ย ก็มีส่วนสำคัญในการทำให้ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์
ครับ
นะคุณมนพนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะฮะ ก็อันนี้ แล้วถ้าลูกค้าถามว่าเอาไปใช้เครื่องเบนซินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับตัวนี้เอาไปใส่เบนซินไม่ได้นะครับเราพูดถึงดีเซลเท่านั้น ดีเซลปกติและก็ดีเซลที่เป็นแก๊สนะครับ ยังไงทุกท่านถ้ามี รถที่ใช้แก๊สอยู่ในความดูแลของท่านอยากจะติดต่อถ่ายน้ำมันเครื่องสอบถามข้อมูลวิ่งระดับหรืออย่างไรนะครับติดต่อมาที่ยงตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ยงกับคุณมนพขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้สวัสดีครับ